สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บี ซี เอ็กซ์ Cooling Thailand นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนเพื่อนๆนะครับทำแหกันนะฮะก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับถามเข้ามานะครับถึงวิธีการถักแหนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะครับโดยอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือเราก็จะต้องมี ในส่วนของตัวจอมแหนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีตัว ปลาสานแหนะฮะ อันนี้เราต้องการสานแหขนาดไหนเราก็ทำตัวปลาสานมาเท่ากับขนาดประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีในส่วนของชุนที่ใส่ด้ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสานตัว แหสิบหกเสานะครับเป็นแหห้าเซนนะครับสิบหกเสา แล้วก็ใช้ด้ายหกนะครับ ทำเป็นจอมดำนะฮะวันนี้จอมดำแล้วก็ ใช้ด้ายหกในการสานนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีการสานมันทำกันแบบไหนนะครับไปดูกันเลยครับ สำหรับขั้นตอนในการสานนะครับ ขั้นแรกนะฮะให้เรา เตรียมชุนมานะครับ เป็นชุนคู่แบบนี้นะครับก็คือเราจะใส่ด้าย ไปทางสองฝั่งนะครับ ลงไปในชุนแบบนี้นะฮะนะครับเราก็จะทำการขึ้น ที่เสาไหนเสาใดเสาหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ โดย ขั้นแรกนะฮะ เราก็จะขึ้นแบบ ถักคาดคอนะฮะก็คือ แล้วก็ สอดคู่ด้านหลังหนึ่งทีนะครับ จากนั้น สอดเข้าไประหว่างกลางนะฮะ แบบนี้นะครับอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ดึงมานะครับ นี่นะครับก็ จะเสร็จสำหรับการ ถักในส่วนของ เสาที่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ในส่วนของตัว ไม้ป่านะครับมาวางทาบนะฮะ แล้วทำการถักซ้ำลงไปในเสาเดิมนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับก็คือถักแบบเดิมนะฮะ ทำแบบเดิมนะครับก็คือ ดึงมาให้ตึงนะครับ จับไว้แบบนี้นะฮะ จับแบบนี้นะครับ แล้วก็ไขว้ไปทางด้านข้างนะฮะ จากนั้นสอดหลังคู่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สอดผ่ากลางเข้าไปนะฮะ ผ่ากลางเข้าไปหนึ่งครั้ง โดยในแถวแรกเนี่ยเราก็จะทำแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับจนครบ ทำแบบนี้ไปจนครบ ทุกเสาเลยนะครับโดย แถวแรกเนี่ยเวลาที่เรา ถักนะฮะเราจะใช้ วิธีการช่วยลูดลงมานะครับ เนื่องจากเวลาที่เรา เริ่ม สานเนี่ยส่วนใหญ่ บางทีด้ายที่ใช้ทำตัวจอมกับด้ายที่ใช้ถักนะครับขนาดมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือด้ายที่ใช้ทำจอมเนี่ยบางทีมันจะใหญ่กว่านะครับเพราะฉะนั้น เวลาที่เราถักเนี่ย ถ้าเกิดเราดึงธรรมดาเนี่ยมันอาจจะเข้าไม่สุด นะครับแต่ถ้าเกิดเราช่วยดึงแบบเนี้ยมันก็จะมาจน ตาปมจะแน่นขึ้นนะฮะ จากนั้นเราก็เริ่มทำที่ เสาถัดไปนะครับก็คือจับนะครับ ไขว้ สอดหลังนะครับ หนึ่งครั้งแล้วก็ผ่ากลางนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบนะฮะก็เดี๋ยวจบหนึ่งแถวเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่า ทำยังไงกันต่อนะครับ หลังจากที่เราสานไปเนี่ยครับ ได้นะครับแถวแถวที่หนึ่งนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ จะมี ตาที่มันเชื่อมระหว่าง สองเสาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตานี้ที่เขาเรียกว่า ตาเพิ่มแขนะฮะ ก็คือเราจะทำการเพิ่มตั้งแต่แถวที่หนึ่งเลยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็คือเป็น ตาที่เชื่อมระหว่างสองเสาแล้วก็เพิ่มแขแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตาที่เชื่อมระหว่างสองเสาแล้วก็เพิ่มแข เพราะฉะนั้นถ้าเป็นจอม สิบหกเสานะครับ หลังจากที่เราสาน แถวแรกเสร็จนะครับ หลังจากสานแถวที่หนึ่งเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีตัว ตัวอันนี้นะครับสำหรับสานแถวถัดไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น สามสิบสองนะครับ สามสิบสองอัน เราก็จะทำการสาน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราสานแถวที่หนึ่งให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะอธิบายต่อนะครับว่าสำหรับการสานแถวต่อต่อไปเนี่ยเราจะทำแบบไหนนะครับ โดยอันนี้เราขึ้นเสร็จแล้วนะครับโดยวิธีการ สานนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าแถวแรกเนี่ย มันจะเป็นแถวที่ ส่วนใหญ่นะครับบางทีเราจะใช้ด้ายสำหรับทำจอมนะฮะ คนละขนาดกับที่ทำ กับที่ใช้ในการสานนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยด้ายที่ทำจอมก็มักจะเป็นด้ายที่ใหญ่กว่านะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราดึงเนี่ยบางทีปมนะครับมันจะรู้สึกเหมือนเข้าไม่สนิทนะครับ วิธีการดันทำให้ปมเข้าสนิทก็คือเรา สอดเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็ดันลงมานะฮะ ดันลงมาพร้อมกับดึงนะครับนะครับ มันก็จะทำให้ปมนะครับ มันเข้าได้สนิทขึ้นนะฮะ เราก็จะใช้วิธีการทำแบบนี้นะครับ เราจะสานต่อไปเรื่อยๆนะครับเมื่อกี้เราสานเชื่อมระหว่าง สองเสาเสร็จแล้วเราก็ทำการเพิ่มแขนนะฮะ ก็คือในการสานเนี่ยโดยโดยทั่วไปนะครับ เราจะใช้วิธีการสานแบบนี้เป็นมาตรฐานนะครับดันลงมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ มัน เข้าได้แน่นดีนะฮะ ตอนนี้ก็สานครบทุกตาแล้วนะครับ ครบทุกตาแล้ว พอครบแล้วนะครับเราก็มาไล่ มาไล่ตาอีกทีนะเมื่อเมื่อกี้เราไล่ตาทางนู้นไปแล้วนะ ไล่ให้มันแน่นนะฮะเนี่ยนะครับ เวลาที่ดันมานะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูเทียบกันนะครับ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะมันเป็น คือนะฮะนะเดี๋ยวเราจะยกมาให้ดูเทียบกันใกล้ๆนะครับ จะเห็นนะครับว่าเมื่อกี้อันนี้คืออันนี้ที่เราดันไล่ตาเข้าไปนะฮะ จะเห็นว่าปมมันจะแน่นกว่านะครับอันนี้ที่ยังไม่ได้ทำนะฮะ ปมมันจะยัง เหมือนออกหลวมๆแต่จริงๆแล้วอันนี้ก็คือแน่นแล้วนะฮะ แต่เราจะดันเพื่อให้มันแน่นมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ นะครับก็คือสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ ดันลงมานะฮะ ให้ตามันแน่นเลยนะฮะ ก็ไล่ทำตาไปนะครับ พยายามเอาให้มันแน่นไว้นะ มันจะมีแถวแรกเนี่ยนะครับที่ มีโอกาสที่ตามันจะ ไม่ค่อยแน่นที่สุดแล้วนะฮะ ถ้าเราทำแถวแรกได้ดีนะครับ เวลาสานแถวต่อไปมันก็จะสานได้ง่ายนะฮะ แหมันก็จะออกมาเรียบสวย เสมอกันนะครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตาแน่นดีสวยงามนะฮะ คราวนี้เวลาที่เราจะจบแถวนะฮะ เราจะจบแบบไหนนะครับ เราจะเห็นว่าที่เราทำมีตัวชุนสองฝั่งไว้เพื่อเพื่อสำหรับใช้สำหรับจบแถวโดยเฉพาะนะครับ ก็คือ เราก็ เนี่ยนะครับ ดึงเชือกสองเส้นเข้ามาคู่กันนะครับ แล้วก็ตอนที่เราสานนะครับ สอดลอยเข้าไปนะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็เทียบเอาตาข้างๆมาเทียบนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับ เนี่ย เทียบให้มันเท่ากันนะฮะ นี่ เท่ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเท่ากันเสร็จเราก็ทำการสานแบบปกตินะครับ ก็คือสอดคู่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สอด กลางหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้เราก็ เป็นการจบแถวเรียบร้อยนะฮะ จากนั้นก็ ทำการขึ้นแถวใหม่นะครับ โดย แถวที่สองนะครับ แถวที่สองเนี่ย เราจะขึ้นโดยวิธีการ สานแบบไม่ต้องเพิ่มแขนะครับ ก็คือสานไปทีละตาไล่ไปให้เรียบร้อยเลยนะฮะ เราจะไม่ทำการเพิ่มแขนะครับ เราก็จะสานแบบนี้ไปนะครับ อีกสี่แถวหรือว่าสองตานะครับ ก็คือหนึ่งตาเนี่ยมันก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะต้องบวกกันโดยสองแถวแบบนี้นะฮะ ก็คือต้องมีหนึ่งแถวสองแถวนะครับ มันถึงจะออกมาเป็นหนึ่งตาลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ เราก็จะสานไปอีกสี่แถวหรือสองตานะครับ จากนั้นถึงจะทำการเพิ่มแขอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดย เดี๋ยว เราก็จะทำให้ดูในคลิปต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้เราก็ ทำให้ เพื่อนๆดูประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าวิธีการ สาน อ่าแล้วก็ทำการเพิ่มแขนเนี่ย เราจะไปเพิ่มแขนตรงไหนนะฮะ ก็คลิปนี้ก็คงจะขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อใน อี พี ต่อไปนะครับว่า วิธีการสานเราจะทำยังไงต่อนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ